ถ่าย๋ยวพี่ถ่ายพี่ต้อยถ่ายวีโอวไว้ผมด้วยนะอัน,นี้เปเคสผมเองนะผมคิดไปเองมอไม่รู้นะผู้ใหญ่อะเวลานั่งนั่งให้ลดน้ำนการนั่งเนี่ยเท่ากับลำบากนี่โน้มตัวมาก็จะลำบากตอนแก่ด้วยออใช่ไหมใชเป็นเคสผมรู้มาขอมานอนได้ไหมนอนใเ่ไหมขอมรงมขอมอน,มอออน,นะอ่ะ่นอนแอเวาอันนี้ก็ได้ได้ใช่ไมขมานอนก็หัาัี้่นอันนี้ั้น่ะ <แ>อะ่ะพุดสบายอ่ะเอ้าเขาเรียกว่าทําให้ตอนแก่เนี่ยทำให้เราสงบสุขไม่ต้องได้ยินเสียงใครไม่ต้องมีใครมาพูดไม่ต้องมีใครมาว่าอันนี้ก็เป็นเคสออสบายดีใช่ใช่มีดด้วยอ่ะอุดด้วยต่อเดี๋ยวเราเข้าจมูกไม่ใช่ลมหายใจของเราเนี่ยเก็บเอาไว้เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนแก่โอเคเอ,อันนี้ต้องเก็บเอาไว้ในตอนนี้เก็บไว้เพื่อหายใจต่ออันนี้ก็เป็นเคสเรื่องนี้อ,อาวกระโดง ออขอเชิญพระเดชพระคุณลงจะบ้าหรือไงบ้ารถตุ้งยี่รักๆคนนี้เหมือนอาะจารย์คนนึงเหมือนกันเข้าไมาแล้วพี่นุ้ยพอ